ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
เปล่าค่ะหัวหน้า คือฟางเขาไม่สบายอะค่ะ แล้วเขาใช้ฝนโทรหาแฟนเขา
พอดีกันรีบอะกลัวรถมันติดก็เลยนั่งวินมา
อะไรอ่ะกันก็รู้อยู่แล้วว่าฟางป่วยทำไมกันไม่เอารถมา
แล้วจะให้ฉันนอนคนเดียวได้ไงอะถ้าเกิดฉันล้มหัวฟาดพื้นตายขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
เสียงดังโวยวายได้ขนาดนี้ แสดงว่าไปทำงานได้แล้วสิ
เอ้ย โอ๊ย
ฟางฟางฟางเป็นอะไรอะ หรือว่าแพ้ท้อง โอ๊ยฉันว่าแกไม่ไหวแล้วนะแกไปโรงพยาบาลเถอะ
ไม่อ่ะ
แล้วแล้วแกจะทำยังไง
แกโทรหากันให้หน่อยดิ
แต่ว่า
โทรหากันให้หน่อยเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆสิฝน
ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
เปล่าค่ะหัวหน้า คือฟางเขาไม่สบายอะค่ะ แล้วเขาใช้ฝนโทรหาแฟนเขา
ไม่สบายก็ไปหาหมอสิ เดี๋ยวผมพาไปเองก็ได้ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนแฟนเขา ฝนช่วยพยุงฟางขึ้นรถผม
ไม่เอาอ่ะไม่ไปอ่ะจะให้กันมาที่นี่อ่ะโทรหากันให้หน่อยดิ โทรหากันเร็วๆเลยฝนโทรหากันเร็วๆสิ
ฝนก็โทรให้เขาสิ
เออเออเออไม่ต้องร้องแล้วโทรหาให้แล้ว
จะบ้าตาย
กันอยู่ไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างฟาง
กัน กันมาแล้วเหรอ
นี่ อ้วกอีกแล้วเหรออาหารไม่ย่อยใช่ไหม
ฟังไม่มีแรงเลยอ่ะกันฟังเวียนหัวมากเลยอ่ะฟังเบื่อกัน
แล้วจะเอาไงดีอะ
กันพาฟังไปหาหมอสิ เร็วเข้าสิ นี่กันจอดรถที่ไหนอ่ะฟังไม่อยากเดินไกลนะกันฟังขี้เกียจเดินอ่ะ
ฟางฟางฟาง พอดีกันรีบอะกลัวรถมันติดก็เลยนั่งวินมา
อะไรอ่ะกันก็รู้อยู่แล้วว่าฟางป่วยทำไมกันไม่เอารถมาฟังไม่อยากนั่งแท็กซี่นะฟังเหม็นแท็กซี่อ่ะ
งั้นไปรถผมก็ได้ คุณกัน เดี๋ยวคุณพาฟางไปรถผมนะ เดี๋ยวผมตามไป
ได้ครับขอบคุณครับ
กัน ทำไมกันมาหาฟางช้าจังเลยอ่ะ
คุณฝนคุณนัทมาเยี่ยมฟางเหรอครับ
คุณกันมาแต่เช้าเลยนะครับ
ผมเฝ้าฟางมาตลอดแหละครับนี่ก็ลางานมาสามวันแล้ว
กันคะกันฟังหิวน้ำมาขอน้ำหน่อยค่ะ
จ้าจ้าจ้า น้ำจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
หืม กัน น้ำมันไม่เย็นเลยอ่ะฟังอยากกินน้ำเย็นอ่ะ
จ้ะแป๊บหนึ่งนะ
ใช้แฟนขนาดนี้ ไม่สงสารเขาเหรอฟาง
น้ำเย็นๆจ้ะฟาง
ให้คุณกันลางานมานอนเฝ้าแบบเนี้ยไม่เกินไปอ่ะฟางเสียงานเสียการเขาหมด
แล้วจะให้ฉันนอนคนเดียวได้ไงอ่ะถ้าเกิดฉันล้มหัวฟาดพื้นตายขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
เสียงดังโวยวายได้ขนาดนี้ แสดงว่าไปทำงานได้แล้วสิ แต่ถ้าไม่อยากทำงานก็บอกผมได้เลยนะ ผมจะได้รับคนอื่นมาทำงานแทน
ไม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟางไปทำงานก็ได้ค่ะ
ฟาง คุณก็ดีขึ้นมากแล้วนะ งั้นผมขอกลับก่อนได้ไหมพอดีน้องสาวผมได้งานทำที่กรุงเทพแล้วพ่อกับแม่ก็ตามมาส่งแต่เมื่อวานแล้วผมอยากไปดูแลท่านบ้าง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยฟางยังปวดอยู่เลยอะกันฟางยังไม่หายดีเลยอะกันอย่าเพิ่งไปนะกันอยู่ดูแลฟางก่อนนะ โอ๊ย
คุณการไปเถอะครับเดี๋ยวผมกับฝนดูแลเอง
ผมฝากด้วยนะครับ
ไม่นะกันฟางไม่ให้คุณไปอะคุณต้องอยู่กับฟางนะ
เอ้าแล้วนี่ไม่ปวดท้องแล้วเหรอ เดินไหวแล้วนี่ ไม่อ้วกแล้วหรือไง
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บมากเลยเนี่ย โอ๊ย
โรคมารยาอ้อนแฟนใช้ไม่ได้ผลแล้วละฟาง อย่าทำตัวแบบนี้อีก หายก็คือหาย ผมว่าเราไปกันให้หมดนี่แหละ ไปครับคุณกัน ส่วนคุณ พรุ่งนี้กลับมาทำงานได้แล้วนะฟาง คืนคุณยังอู้งานอีก คราวนี้เนี่ย ผมตัดเงินเดือนแน่
ไปก่อนนะ
กันแต่ฟางยังไม่หายปวดท้องเลยอะ กันกันมาดูแลฟางก่อนนะกัน
คุณกันคะ ฟางนี่แย่มากเลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าร่างกายไม่แข็งแรงที่แท้ก็ป่วยการเมืองเพราะอยากเรียกร้องความสนใจจากแฟนนะ
เขาคงจะป่วยจริงๆด้วยแหละครับ เขาขี้กลัวเนี่ย เวลาไม่สบายก็คงจะไม่กล้าอยู่คนเดียวครับ
คุณเนี่ยเป็นแฟนที่ดีแล้วก็ใจเย็นมากเลยนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ถ้าฟางไม่เปลี่ยนนิสัยเนี่ย มีหวังได้เลิกกันแน่เลย
เป็นไรฟางแล้วนี่แฟนไม่มาที่ทำงานแล้วเหรอ
ก็พ่อแม่เขานะสิดึงตัวกันให้กันพาไปเที่ยวอยู่นั่นแหละตัวเองไม่ยอมกลับบ้านนอกสักทีอ่ะ เนี่ยฉันโทรไปก็ไม่รับด้วย
เขาไม่รับก็แปลว่าไม่ว่างปะ
แต่ถ้าฉันโทรเขาต้องรับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลกันรับสายได้แล้วเหรอคะ
มีอะไรหรือเปล่าฟางพอดีผม
ฟังไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะคุณต้องมาหาฟางที่นี่เดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นมีปัญหากันแน่
ฟางเกินไปไหมอ่ะนี่มันเวลาทำงานนะ
นี่เอาเวลาที่จะมายุ่งเรื่องคนอื่นเนี่ยไปหาแฟนให้ได้ก่อนไหมฝน
ฟาง จะเกินไปแล้วนะนี่ฉันเตือนเธอดีๆนะ
อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย คนเราก็แบบนี้แหละ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
หัวหน้าคะอันนี้เป็นยอดนี้แต่ว่าเกินมา อันนี้เป็นที่จะไปเสนอลูกค้าพรุ่งนี้ค่ะ
อืมผมว่าโอเคนะครับลูกค้าน่าจะสนใจโปรเจกต์นี้
มีอะไรด่วนเหรอฟาง
มาได้สักทีนะทำไมคุณไม่มาดูแลฟางอ่ะคุณก็รู้อยู่ว่าร่างกายฟางอ่อนแออ่ะ
ฟาง คุณน่าจะเห็นใจผมบ้างนะนี่ก็แฟนนั่นก็พ่อแม่และน้องสาวผม
แล้วเมื่อไหร่พ่อแม่คุณเขาจะกลับอ่ะ
ฟาง ที่ผ่านมาผมไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่เลยนะ พอจะกลับทีไรก็ไม่ได้ไป เดี๋ยวคุณก็ป่วยบ้างติดธุระบ้างจนพ่อแม่ต้องมาหาผมเองแล้ว
นี่คุณกันไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่นานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่คบกับฟางมาสามปี ผมกลับบ้านแค่ครั้งเดียวครับ
ร้ายกาจ
ฟาง สามปี ผมอยู่กับพ่อแม่แค่ไม่กี่วัน แต่ผมก็อยู่กับคุณตลอดไม่ใช่เหรอคุณน่าจะเห็นใจผมบ้าง
งั้นคุณก็เลือกมา ระหว่างจะดูแลครอบครัวกับดูแลแฟนน่ะคุณจะเลือกใคร
ทั้งสองอย่างมันสำคัญกับชีวิตผมฟาง อย่าให้ผมเลือกเลย ผมขอแค่คุณเข้าใจ ผมก็สามารถแบ่งเวลาให้ได้ แบบเหมาะสมอะฟาง
ไม่ได้ถ้าคุณจะมีฟางเป็นแฟนอ่ะคุณต้องให้ความสำคัญฟางมากกว่าใครทั้งนั้นน่ะแต่ถ้าคุณไม่พร้อมจะมีแฟนอ่ะงั้นเราก็เลิกกันไปเลย
นี่ผมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่
งั้นผมขอเลือก
เลือกฟางใช่ไหม คุณน่ะคิดถูกแล้ว
ผมเลือกครอบครัวผมดีกว่า
ไม่ได้
ที่ผ่านมาผมเต็มที่ที่สุดแล้วแต่คุณก็ไม่เคยพอใจ ผมเหนื่อยเต็มทีแล้วฟาง เราคงเข้ากันไม่ได้จริงๆแหละ
ไม่ได้อะกันทำไมคุณไม่เลือกฉันอะกันกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
มีแฟนที่แสนดีอยู่แล้วแต่ก็เรื่องมากจนต้องเสียแฟนไป จะโทษใครได้ล่ะนอกจากโทษตัวเธอเองฟาง
แล้วมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ กันกันกลับมาหาฟางก่อนนะ ทำไมคุณไม่เลือกฟางล่ะกันฟางไม่ยอมอ่ะ
การที่คิดแต่จะเอาชนะ คอยเรียกร้องให้ได้ดั่งใจตัวเองโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย ก็เหมือนเอาเชือกไปรัดตัวเขาจนแน่นจนไม่มีที่ให้เขาได้หายใจ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ก็จะจบลงที่ความสูญเสียและต้องเสียใจตลอดไป
ไม่สบายก็ไปหาหมอสิฟางเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเองก็ได้นะ อะไรวะจะต้องรบกวนแฟน
จะไปรบกวนแฟนทำไม
มา
ไปฝนไปยืมฟางขึ้นรถ มันไอ้นี่หมูนี่ไง
เจ็บคอมาแล้วมันไอ
เปล่าค่ะหัวหน้า ฟางเขาไม่สบายอะค่ะแล้วเขาจะให้โทรให้ให้ฝนโทรหาแฟนเขา
ฟางเป็นไงบ้าง
กัน กันมาแล้ว
อะไรวะ
อ้วนอีกแล้ว
อ้วกอีกแล้วอาหารไม่ย่อยใช่ไหม ผมว่าเฝ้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 า
ต่อได้เลยห้า ทำไมอ่ะ
ลืมบอกแล้วกล้องจะตกใจ เดี๋ยวจะนั่งเดี๋ยวจะนั่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดิน
การเอาใหม่